ลักษณะของสัญญาฟิวเจอร์ส Symbol คือชื่อย่อของสัญญาฟิวเจอร์ที่ซื้อขายกันในตลาด ที เอฟ อี เอ็กซ์ โดย Symbol จะขึ้นต้นด้วยอักษรย่อของสัญญานั้นๆ ตามด้วยอักษรย่อของเดือนตามตาราง และปีที่สิ้นสุดสัญญา ตัวอย่าง สัญญาฟิวเจอร์ จี โอ เอ็ม ยี่สิบสอง จี โอ คืออักษรย่อของสัญญา Gold Online Future เป็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้าของทองคำแท่งที่มีความบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ M คือสัญญาที่จะหมดอายุในเดือนมิถุนายน ยี่สิบสอง คือปีที่สิ้นสุดสัญญาในคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสอง วันที่เริ่มการซื้อขายและวันหมดอายุของสัญญาสามารถติดตามได้ที่ปฏิทินการซื้อขายในเว็บไซต์ของ ที เอฟ อี เอ็กซ์ ในทุกๆวันสัญญาฟิวเจอร์สจะมีการประเมินมูลค่าตามราคาตลาดทุกสิ้นวันหรือ Mark to Market โดยใช้ราคาเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักใน ห้า นาทีสุดท้ายของการซื้อขายสัญญาฟิวเจอร์สในซีรีส์นั้นๆ หรือตามข้อกำหนดใน ที เอฟ อี เอ็กซ์ เป็น Daily Settlement Price เมื่อถึงวันสุดท้ายของสัญญาจะใช้ราคาของสินค้าอ้างอิงตามวิธีการคำนวณในลักษณะของสัญญาเป็น Final Settlement Price จากตัวอย่าง Gold Online Futures อ้างอิงราคาจากเว็บไซต์ของสมาคมตลาดทองคำแห่งลอนดอน หรือ แอล บี เอ็ม เอ Gold เอ เอ็ม Fixing ของวันซื้อขายวันสุดท้ายเป็นราคา Final Settlement Price โดยใช้ทศนิยม สอง ตำแหน่ง ลักษณะของสัญญาฟิวเจอร์สที่สำคัญอีกหนึ่งหัวข้อก็คือตัวคูณดัชนี ซึ่งจะนำไปใช้คำนวณกำไรขาดทุน และหาอัตราทดของสินค้า การใช้คำนวณกำไรขาดทุนเป็นจำนวนเงินคิดได้จากส่วนต่างราคา คูณจำนวนสัญญา คูณตัวคูณดัชนี ตัวอย่าง ผู้ลงทุนเปิดสถานะ Long Open จี โอ เอ็ม ยี่สิบสอง จำนวน หนึ่ง สัญญา ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า จุด โดยตัวคูณของสัญญา Gold Online Futures เท่ากับ สามร้อย บาทต่อ หนึ่ง จุดดัชนี หากราคาฟิวเจอร์สปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ จุด ผู้ลงทุนจะได้กำไรจากส่วนต่างราคา สามสิบห้า จุด คูณจำนวนสัญญา และตัวคูณดัชนี สามร้อย คิดเป็นกำไร หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท ในทางกลับกัน หากราคาฟิวเจอร์สปรับตัวลดลงเป็น หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า จุด ผู้ลงทุนจะขาดทุนจากส่วนต่างราคา ยี่สิบ จุด คูณจำนวนสัญญา และตัวคูณดัชนี สามร้อย เกิดผลขาดทุน หกพัน บาท ส่วนการหาอัตราทดของสินค้านั้น คิดจากราคาฟิวเจอร์ส คูณตัวคูณดัชนี หารด้วยอัตราหลักประกัน ตัวอย่าง ราคาฟิวเจอร์ส จี โอ เอ็ม ยี่สิบสอง อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า จุด โดยมีอัตราหลักประกันอยู่ที่ สองหมื่นสามพันสามร้อย บาทต่อสัญญา อัตราทดคิดได้จาก หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า คูณ สามร้อย หาร สองหมื่นสามพันสามร้อย เท่ากับ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด เท่า เรียกได้ว่าสามารถสร้างผลตอบแทนได้สูงกว่าการลงทุนเต็มมูลค่าได้ถึง ยี่สิบสี่จุดเจ็ด เท่า และนี่คือความพิเศษของสัญญาฟิวเจอร์ที่ช่วยเพิ่มอัตราผลตอบแทนให้กับผู้ลงทุนได้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่าย เอส บี แอล and Derivative โทร ศูนย์ สอง หก ห้า เก้า สี่ สาม สี่ เก้า หรืออีเมลมาที่ เอส บี แอล แอท เอฟ เอ็น เอส วาย อาร์ ยู เอส ดอท คอม แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ